สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเนาะสบายดีมาพบกันอีกแล้วเนาะกับช่องบ้านสาวลาว Channel เนาะบ้านสาวลาว Channel เนาะ ตอนนี้เนาะสาวลาวก็เลิกเวียกเลิกงานมาแล้วเนาะกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรนี่นะ กลับเฮือนกลับซานเนาะมอเตอร์ไบค์เนาะแม่นบ่ <laughs> เนาะขับรถกลับบ้านเนาะเลิกเวียกเลิกงานเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตอีกเนาะ เพราะว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนสิงหาเนาะท้ายๆของเดือนสิงหาแล้วเนาะเป็น มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบ อ่ากว่าแล้วแหละเนาะที่ยี่สิบปลายแล้วเนาะ ใกล้จะหมดเดือนแล้วเนาะฝนก็หลายช่วงนี้น่ะท่านผู้ชมอยู่ไสก็ฝนตกฝนตกว่าซั่นเนาะเนาะฝนตกหลายก็เฮ็ดให้ทางเป่เพ เนาะ หรือฝนเซาะฝนเจือนเนาะรถแล่นหลายรถหนักรถหยังแล่นแหละ เนาะมันก็จะเป็นขุมเป็นบ่อแบบนี้แหละเนาะ กำลังเมือเฮือนเมือซานตอนแลงเนาะอันนี้เลิกเวียกตอนแลงเนาะ เช้าไปแลงมาข้าพเจ้าก็ได้เนาะตอนเช้าไปตอนแลงมาเนาะ ทางระยะทางแต่เฮือนไปบ่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็โอ้สามสิบกว่ากิโลเมตรท่านผู้ชมเนาะ มื้อหนึ่งเนาะมื้อหนึ่งเฉลี่ยแล้วเนาะข้าพเจ้านะ ขับรถเนาะหกสิบกว่าเนาะถ้าว่าเฮาไล่เฮาไปบ่อนอื่นอีกก็โอ้เจ็ดสิบพู้นใดเนาะ เจ็ดสิบพู้นแหละเนาะขับรถก็ทางก็จั่งซี้แหละเนาะ หลีกขุมหลีกหยังแหน่รถหลายอิหยังก็ระมัดระวังเอาเนาะ บางมื้อก็เมื่อยเดะเมื่อยเมื่อยเมื่อเราขับรถหลายใช้สมาธิหลายเนาะ ขับรถขับลางหลีกขุมหลีกหยังเนาะ บางเทื่อก็เพลียเมื่อยหั้นนะมาฮอดเรือนก็บ่ทันได้ฮอดเวลานอนก็หาวนอนก่อนล่ะ <laughs> มาฮอดเรือนจอดรถปุ๊บก็รู้สึกเมื่อยเพลียหาวนอนแล้วนะ <laughs> บางมื้อก็ต่างเครื่องหาบเครื่องนำเนาะซื้อเครื่องมาให้แม่เนาะแม่ฝากซื้อเครื่องซื้อของไปขายเนาะร้านของชำเลาหั้นแหละเนาะ ไปซื้ออยู่แถวในเมืองไปเนาะ เพราะว่าเลาก็ ขับรถจักรบ่เป็นเนาะ สิไปซื้อแถวใกล้บ้านหั้นก็ได้ถีบรถไปเนาะเพิ่นก็ เมื่อยแด่แล้วเนาะเฒ่าหลายเดะก็มีแต่ให้สาวลาวนี่แหละซื้อไปวันน่ะเนาะ จั่งซี้แหละเนาะอัปเดตถ่ายเก็บไว้เนาะเก็บไว้เบิ่งโอ้โจโจโอ้โอ้ขุม <laughs> ถ่ายเก็บไว้ท่านผู้ชมถ่ายเก็บไว้เนาะ บางเทื่ออนาคตข้างหน้าเนาะทางอันนี้อาจจะเป็นทางคอนกรีตก็เป็นได้เนาะเจริญ อ่าไปหน้าเรื่อยๆแหละเนาะบางเทื่อก็สิดีกว่าเก่าทางก็สิได้เป็นกว้างกว่าเก่าโอ้โอ้ขมขมขม อยู่แถวนี้นี่แม่นฝนเซาะหลายเด้นี่พู้นน่ะป๊าดขมท่านผู้ชม เด้ ขมหลายเนาะ ถ่ายเก็บไว้เนาะอ่าไว้นำโทรศัพท์มันก็เมมเต็มเราก็ถ่ายไว้นำช่อง YouTube ของเรานี่แหละเนาะ ถ่ายไว้นี่แหละบางเทื่อลูกหลานก็มาเบิ่งเนาะโอ้ทางแต่กี้เป็นแนวนี้เนาะเนาะเพื่อว่าอนาคตทางมันจะเป็นงามเนาะเจริญรุ่งเรืองเด้ กว่านี้เนาะเป็นคอนกรีตบ่เบตงบ่อิหยังนะเนาะ ก็ได้ไว้ให้ลูกหลานเบิ่งแล้วก็ตัวเองนี่แหละเบิ่งนำเนาะ บางเทื่อว่าอนาคตเรามีเงินเนาะมีคำถูกลอตเตอรี่เนาะ <laughs> อืม ถูกลอตเตอรี่เนาะซื้อรถยนต์มาขี่เนาะรถอ่ากระบะเนาะทางเฮานี่เป็นกระบะนั่นแหละเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะคันว่ามีโชคมีลาภเนาะถูกลอตเตอรี่ก็จะซื้อมาขี่เนาะก็ก็สิได้มาเบิ่งหั้นแหละโอ้แต่กี้ข้อยขับรถจักรเด้อเนาะโอ้ทางขับรถจักรรถมอเตอร์ไซค์เนาะก็มาเบิ่งเฮาแหละแต่กี้เฮาก็ขับรถหน้าถ่ายซั้นซี้เนาะบางเทื่ออันต่อไปขี่รถใหญ่ก็ได้มาเบิ่งหั้นนะเบิ่งตัวเองแล้วก็เก็บไว้ลูกหลานเนาะเมื่อก่อนทางเส้นนี้แฮ่งเป็นทางดินแดงเด้เนาะสมัยนั้นโอ้บ่ทันมีโทรศัพท์แบบสมาร์ตโฟนเนาะโอ้ๆขุมหลีกขุมก่อนเด้อ <laughs> เนาะเมื่อก่อนบ่มีเราก็เลยบ่ได้ถ่ายไว้เบิ่งเนาะเมื่อก่อนมันจะเป็นทางดินแดงหมดเลยขี้ฝุ่นหลายยามแล้งยามฝนก็เป็นตมแดงหั้นนะเนาะแล้วก็หลายปีมานี่ก็มีทางปูยางแบบนี้แหละเออนี่เราก็ยังบ่ได้เบิ่งซ้ำเดะยังบ่มีภาพซ้ำเดะข้าพเจ้าก็บ่ได้มีโทรศัพท์แบบถ่ายรูปถ่ายรอยได้ก็เลยบ่ได้เบิ่งซ้ำเดะเนาะทางแต่ก่อนเป็นแนวใดเนาะแตกต่างกับอ่าปัจจุบันเนาะหลายหั้นนะเราก็ยังบ่ทันได้เห็นในตัวนั้นเนาะมีแต่ว่าตัวนี้เราก็ถ่ายไว้เนาะอนาคตเราก็จะได้กลับหวนมาเบิ่งอีกลูกหลานเราพู้นแหละเบิ่งนำเนาะโอ้ยภาพก็สิสั่นแด่มื้อนี้น่ะภาพสั่นแด่เด้อเนาะขับรถขับหยังเนาะโดยถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะภาพบ่สวยบ่งามก็ขอโทษขออภัยเนาะมื้อหน้าแก้มือใหม่เด้อท่านผู้ชมเด้อเนาะขอบใจหลายๆเนาะที่แวะมาเบิ่งมาชมมานั่งรถเมือบ้านนำกันกับสาวลาวเนาะขอบใจหลายๆเนาะถ้าว่ามักเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ให้แน่เนาะสำหรับเพื่อนใหม่เข้ามาเนาะกดไลค์กด Subscribe ให้แน่เด้อเนาะสั่นปุ่มกระดิ่งเนาะเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปของข้าพเจ้าเนาะขอบใจหลายๆขอบใจทุกไลค์ทุกเลิฟทุกการรับชมหั้นแหละเนาะที่มาชมบรรยากาศนำกันเนาะบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะมื้อแลงขี่รถเมือบ้านกลับบ้านเนาะขับรถต่อแนมไปวิวก็สวยงามเนาะเขียวอุ้มทุ่มแหละเนาะต้นไม้ใบหญ้าหน้าฝนนี่เนาะหน้าแล้งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าฝนหญ้าขึ้นไวช่วงนี้นะเนาะเพราะว่าฝนดีฝนดีในปีนี้นะฝนหลายกว่าปีที่แล้วนี้เนาะก็ยังว่าฝนบางบ่อนน้ำไหลบ่ทันก็ท่วมหั้นท่วมนี่นะ <laughs> ยามนี้ก็เริ่มค่ำไวแด่แล้วไดเนาะยามนี้เนาะท้ายเดือนแปดสิฮอดเดือนอ่าวันที่ยี่สิบปลายเนาะเดือนกันยานี่ก็จะเริ่มแบบค่ำไวแล้วไดเนาะเพราะว่าก็สิมีการอันนั้นแหละเนาะตะเว็นก็สิโลกก็สิเอียงไปหั้นแหละเนาะแม่นบ่แม่นบ่เออก็สิเฮ็ดให้ค่ำไวไปเรื่อยๆเนาะเริ่มแล้วไดเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าค่ำไวกว่าเก่าแล้ว นี่แหละบรรยากาศบ้านๆเนาะ ขอบใจหลายๆเนาะ เมือนำกันเนาะ ขับรถมานั่งชมวิวนำกันเนาะ ขอบใจหลายๆทุกไลค์ทุกเลิฟทุกรับชมหั้นแหละเนาะ มื้อนี้ก็ ถ้าว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยแหละเนาะ <laughs> เว้าสองเทื่อแล้วเนาะ <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวนายกันเด้อเนาะ <laughs> นี่แหละเนาะ หญ้าขึ้นหลายขนาดแถวนี้ ใกล้จะฮอดแล้วแหละเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้เนาะก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจึงมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปหน้าเนาะ ขอบใจหลายๆทุกการรับชมเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ Thank you for watching พบกันใหม่คลิปหน้า